สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาเล่นแรงนะครับผมแรงผมก็ตกเปนที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือ1,840ครับตอนนี้ผมก็พร้อมลุยแรงแล้วนะครับไปดูกันเลยครับ Okay, Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos, tengan ustedes muy, pero muy buenas noches. Hoy tenemos un clima más agradable y cabe destacar que no hay ni una sola nube. Igual que ustedes así en sus casas, acá en el estadio, hay una expectativa ติดครับโอ้โหฟันไรเดครับเขาส่วนมาครับเอติตูลามอัน์นาคาบาลูเกียล่าครับฮาร์ลอตรอกลับมาที่เพลโลครับเดี๋ยวหมุนหมุนหาฮาร์ล็อตเฮช็อตครับ ดับโบิโอ้ยติดครับเขาเขี่ยออกมาครับอเอเวลาได้ครับคาร์ลอตโอ้โดนดักครับแพงขอรครับลูกนี้ฟรานโอน้โหเ,เรียบร้อยครับหนึ่งสูนครับเดี๋ยวก้ฟรันครับ นี่ครับอิโตเขียมาถาลอดไม่ถึงครับโอ้โหมิเก่ขอเขาจะส่วนครับเอิโตโอ้โหเวลาแข็งมากครับเอิโต้นี่มินิซูดอย่านี้ครับโอ้โหติดกุนลีครับ รูนมเก้โหนี่ติกลาวครับสาวซุนมาโดนา่าได้อยู่ไปครับโดนา่าบอลลันเฟชชั่นหูกเกสตานิงโดนแซ่ครับนี่ล่ะต่างครับบินไว้หมนี่ดับเบื้องลันครับ ยิ่งมาบ้างโนน่ะท่านะโอ้ยโดนดักครับขอสวนแล้วครับขึ้น,นบนไปคุณลิทคุณลิทยิงโอ้หติดตุลามครับเมิเดเชกลาบชิวๆครับเปิดยามาครับมองมาแทงไปครับ ขันติดครับเฮ้อ๊บหาเพื่อนอยู่ปีโรโหเสียบอลโอเคครับเขาบุกมาครับจังหวะนี้แทงยาวมาไม่ขาขนาบโลเอ้โหดักคาเท้าเลยครับวินิโหยังได้ครับโล แทงวีนิครับวินิสุดตรงมาโอ้โหตีทับเอาปัน่นเรียบร้อยครับโอ้โหลิคันเน้าสองประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหสุดยอดครับโอเคครับหมดครึ่งแรกครับก็นำอยู่สองประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็ไปดูครึ่งหลังกันเลยครับ เอตโตเขี่ยมาครับมาครับครึ่งหลังเลดส่งมาเชฟันได้พี่ล่ะลามไปครับฟิลิปลามคอไปลามล้ะแขกมาโลไม่ผ่านเบนไว้ครับเมซี่เบนไว้ไปครับเบนไว้หมุนเมสซี่โอ้โโดนัะครับ้นา

หัวซุ้มหัวซุมเลยโอเคอันนี้คาตนาคาตนาหมุนอยู่ตานิ่งนี่ติดบอกครับมีคาร์ลโลยิงโอ้โหหงผลออก บูฟฟ่อนเปิดขึ้นมามงมาจูเนียอ้บหูแทงเฮ้ยยังได้อยู่โอเคแทงฟอลันแทงต่อโโอ้หติดสะดักได้คันโตนาสแตนนิงหู้โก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 คันโตนาอย่างคมครับอิลิคันโตนาโอเคครับสามศูนย์แล้วครับเอโต้เขี่ยมาโลธาเอโต้ เราบล็กเอ็นเขาส่งติดครับเลดักครับคอนตน้าดักอยู่โอ้และดับเบิลเขาปั่นมาไม่มีอะไรครับคิ๊ดดีเชีกลาวชิลจูเนี่ยส่งมาที่อะไรถึงไหนนะฮะ้ากดเนี่ยดูเนี่ยดับเบิล นี่นะแทมาอางวนนี้เมซีลดับโบจะปั่นครับปิดบล็อกคัน่นะยิงโอ้โหขันตนาจะปันจะปันขันตนาแล้วนะครับเนี่ยเอ้ตูลามใส่ทุ่มครับตูรามนี่สินี่ะ ฟางยาวมาและวินิโอ้โหตูราวเข้าบอลครับเสียบอลกุลิดกุลิดคาร์ลอสไล่อยู่ลุมรับไว้ก่อนครับติ๊กติเชศาสยดยาวไปครับเมซี่เมซี่แทงมาคาร์ตูนาช่องนี้ไม่ถึงเข้าหตุรามเก็บได้วิล่าลุท่า โอเคตุลามทหนึ่งนาทีครับวลนาวหมดเวลาครับชนะ3ประตูต่อศูนนะครับโอ้โหอิลิคันตัวหน้าครับอ่ายิงไป2ลูกครับแล้วก็เดียโกฟครานหนึ่งลูกครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ